เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพร่วมกับสยจภูเก็ตเยียวยาเหยื่อเสียชีวิตเหตุพ่อค้ากุ้งปืนดุสองราย รายละ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนบาท ส่วนผู้บาดเจ็บอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที SPRC ออกแถลงการฉบับที่ เก้า อัปเดตเหตุน้ำมันรั่วระดมเจ้าหน้าที่กำจัดป้องกันคราบน้ำมันพัดเข้าอ่าวเพและฝั่งตะวันตกของเกาะเสม็ด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีกตร.ไล่ออกปลดออกตำรวจเดือนเดียว สิบสาม นาย นายกรัฐมนตรีกำชับป้องกันอุบัติเหตุทางม้าลาย ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เพชรบูรณ์พบคลัสเตอร์พนักงานโรงงานอาหารสัตว์ติดโควิด ยี่สิบสอง ราย เฝ้าระวังกลุ่มสัมผัสเสี่ยง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup